เพราะอะไรสาวแอฟทักษอรบอกอยากเกิดช้ากว่านี้เมื่อได้เจอต่อธนภพค่ะเรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเรื่อยๆเลยแหละค่ะสำหรับละครรักโรแมนติกดราม่ายังขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่นำแสดงโดยหนุ่มต่อธนภพและสาวแอฟทักษอรซึ่งพิเศษสุดๆเพราะว่าเป็นผลงานในรอบแปดปีของสาวแอฟเลยล่ะค่ะเจ้าตัวเขาทุ่มเต็มที่สปิริตสุดยอดขนาดนี้เพราะว่าขนาดล้มหัวฟาดพื้นไปยังกลับมาถ่ายต่อได้สบายเลยส่วนกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเชียวละค่ะเรตติ้งมีขึ้นมีลงกันบ้างในทุกตอนเรียกได้ว่าก็ต้องลุ้นกันวันต่อวันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนี้สาวแอฟทักษอรได้ควงหนุ่มต่อมาพูดคุยถึงละครและการทำงานในกองในรายการเกลือวันเดอร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนเมื่อพิธีกรอย่างเกลือกิติถามสาวแอฟว่าการมาเจอต่อทำให้รู้สึกว่าอาจจะเกิดช้ากว่านี้สักนิดเพราะอะไรโดยเธอบอกว่าตั้งแต่ทำงานในวงการบันเทิงมาก่อนจะหายไปแปดปีก็มีความคิดที่ว่าอยากได้งานดีๆบทที่ชอบหรือผู้กำกับมากฝีมือที่อยากจะร่วมงานด้วยแต่พอมาเจอน้องต่อกับโลกสมัยนี้คือมันกว้างขึ้นมากค่ะมุมมองการทำงานของเขามันไปไกลมากคือเขาอยากสำเร็จเป็นทีมไปเป็นทีมมากกว่าเดินเดี่ยวๆแม้เรียกว่าแต่ละคนนั้นก็มีทัศนคติที่โตมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับในเรื่องของการทำงานหรือว่าใครอยากจะติดตามรับชมเพิ่มเติมก็สามารถไปหารับชมกันได้ในรายการเกลือวันเดอร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ